มา มานี่ก่อน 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 มาอยู่ตรงนี้ก่อน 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 ไป อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอพี่เขาไปก่อน ดู เดี๋ยวดูยายๆ เขาข้ามนะ ว่าเขาข้ามยังไงนะ
เขาข้ามแบบนี้
ไป พวกเราก็ไปกัน อี้หลงอ่ะ อี้หลงมา ค่อยๆ ไป ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน อี้หลงอยู่ไหน
นี่
ไป เราค่อยๆ เดินกัน แบ่งกันเชียร์สอนอี้หลงเดินด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวอี้หลงบลูปูเหาแล้วนะ
อี้หลงต้องเดินเบาๆ แบบนี้เหมือนพวกเรานะ
ไป ไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวอี้หลงไปก่อน เดี๋ยวจินบีไป โอ้ย เชียร์ระวังนะ <laughs> ทำไมแผ่นนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ ดูนะ จำไว้นะ แผ่นนี้นะ อย่ามาเหยียบตรงแผ่นนี้นะ ถ้าจะเหยียบแผ่นนี้ต้องมาเหยียบตรงกลางนี้ เหยียบตรงกลางนี้จะได้ไม่เป็นไร ถ้าเหยียบขอบๆ นี่มันจะบลูอย่างนี้ เดี๋ยวเชียร์บลูไปข้างล่างนะ ไป
อาเชียร์รอด้วย เดี๋ยวรถชนนะ
โอ้ รถมาว่ะ มานี่ก่อน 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 มานี่ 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 อันนี้ มาลงมาก่อน มาลงมาอยู่ตรงนี้ ลงมาอยู่ตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ลงมาอยู่ตรงนี้ก่อน เออ เชียร์ด้วย เชียร์มานี่ มานี่ นี่ มานี่ เออ เชียร์ไปไหนอ่ะ
ว่าเท้าไปไหน